สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 5 พฤษภาคม 67 ครับ เมื่อนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้อง ครับ งวดวันที่ 6 พฤษภาคม 67 ครับ เอา สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับกับแปลกกันเด้อครับผมเลขของพ่อเจริญศิลป์นี่ครับเข่าหลุดเข่าหลุดครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่างวดว่างหันเพิ่นกับ หลุดไปครับผมครับหลังจากก้อนนั้นเข่า ครับเลขลาวพัฒนาเลื่อนมาประมาณ2งวดครับพี่น้องเนาะ1กับบ่ออก2กับบ่ออกมาออกวันที่3ครับผมครับ เอาลองเบิ่งงวดนี้เด้อครับผมเพื่อว่าเลขพอเข่าครับผมเพราะว่าเลขพอจะเข่าหลุดเข่าหลุดครับพี่น้องเนาะเว้นแต่ละงวดอยู่ครับ ลองเบิ่งไปน้ำกันครับผมงวดวันที่6พฤษภาคม67ครับลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อเจริญศิลป์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เออ
พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
อ้าว
ครับพ่ออัดคลิปด้วยพ่อเนี่ย
ฮะ
อัดคลิปอยู่
อ้าว
ครับครับ อัน
เลขว่าเขาก็แต่คลิปจะได้เนาะ
เอาพ่อ แปลกอยู่ดิเข่าหลุดเข่าหลุดไม่สลับกันอยู่นี่
เออ เขาลดโลเก้ากับเก้าหลายพอเนาะเลขก็ได้
ครับ เลื่อนไปเรื่อยไม่พอกันเลยเป็นงงๆกันอยู่พี่น้อง FC ก็ได้
เอาลองเบิ่งอีกเนาะ
ครับพ่อลองเบิ่งอีกดูครับ
สู่ต่อเนาะ
งวด
เฮ็ดจังได
วัน ที่6ครับผม
เอา
เอาลองเบิ่งครับ
บ่มีศูนย์ก็บ่เอาเด้อ
โอ้ศูนย์มาบ่พ่องวดนี้
ศูนย์นั่นล่ะ
ครับ
20 30 40 50ละ
20 30 40 50
อีกสองคู่ก็72กับ73พอ
72กับ73
ต่อเก้าละหกคู่ต่อเก้าละ
วิ่งเด่นนะพ่อ
ศูนย์
0ครับผม
ศูนย์ละ บ่มีศูนย์ก็บ่เอาเงินตัว
0 งวดนี้ต้องมี0ครับผมพ่อเจริญศิลป์ไม่เอาเงินเด้อครับพี่น้อง มีศูนย์ครับ อัน มักหมดทั้ง4ตัวนี่บ่พ่อ
เออติดศูนย์นั่นละติดศูนย์ละติดศูนย์ละ73กับ72ก็บ่ให้ทิมดอก
ครับ
หกคู่หนึ่งดอกซื้อซ้ำกันโลดนะ คันเจ็ดมามันก็สิไปบนพุ่นละ FC คิดว่า
ครับ
หลักเจ็ดน่ะให้หนักบนกันล่างแต่ว่า ศูนย์นั่นว่าฟาดล่างโลด
ศูนย์เน้นล่าง กันบน 7 เน้นบนกันล่าง
เออคัน7มันยังมันก็สิไปบนบนพุ่นละ
ครับ 0เน้นล่างกันบน ก็คืออาจจะเป็นหลักร้อยพร้อมเด้อครับผม ส่วนมากเลขพ่อก็กลับเนี่ยครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อก็จะบ่ค่อยกลับปานใดครับ ใส่เต็มๆ
ฟาดมันเดียวๆไปโลดเอฟซี
<laughs> ครับ พ่อ
กันว่ามันก็ว่ามันก็จะเป็นหลักร้อยหลักหน่วยเท่าไหร่เลขศูนย์
ครับ ฝนตกแน่บ่พ่อทางบ้าน
ฮะ
ตกแน่บ่ครับผมที่ทางบ้าน ฝนไหม
โอ้ย อย่าว่าต่อ อย่าว่าต่อ โอ้ มีแต่ลม
บ่มีแต่ลมเนาะพ่อเนาะ
ฝนบ่มี อย่าว่า โอ้ย เฮ็ดจังได๋มาจะอุบาทว์อุปโลก
ปีนี้ช่วงสิทิ้งช่วงคักอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ยาก ยาก ยากอยู่เด้อ มันพ่อบ่ทันได้ปลูกก็พอต้นแล้ว
ปลูกบ่ได้เลยเนาะพ่อ
บ่ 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 ฮ้อน
แต่เก่า
ปลูกก่อนก็
แต่เก่านี่ฮอดวางปลูกไปพ่อ
ปกติมันก็จะทุกปีฝนมันก็บ่แล้งปานนี้เนาะ
ครับ
ทุกปีมันก็แล้วแล้ว แต่ว่ามันก็ตายคือเก่าหั่นล่ะ ปีกายนี่ตายหลาย
โอ้ ปลูกมันก็ปลูกยากเนาะพ่อ
ว้าย มันปลูกแล้วมันแดดลงสิ มันเสียบลงไปดินก็ฮ้อน
ครับ
ทางเทิงก็ฮ้อน ปะทะกันมันก็ลวกก็ไหม้ไปซั่นตั๊ว
แม่นอยู่พ่อเนาะ
เออ คิดเบิ่งแต่ต้นไม้นำเฮือนนำซานคน ต้นบักม่วงบักหยังมันก็ยังตายเนาะ
ครับ
ต้นหมากก็เงาะปลูกไว้ใหญ่แล้ว นำเฮือนเขาเจ้าบ่หด หดแหน่บ่หดแหน่ก็ตาย โอ้ เป็นตาเสียดาย
โอ้
ไปไสมื้อนี่
อ๋อ มื้อนี้มาทางกุมภาวาพ่อ มาทางกู่แก้ว มาตลาดพ่อ
โอ้ ครับ โอ้ โอ้
มาตลาด
ว่าสิได้ไปวันที่ 7 กู่แก้ว คือสิบ่พ้นว่าบุญเขาเจ้าวันที่ 21 พุ้นเนาะ
บุญไสพ่อ
ก็สิแม่นบุญบั้งไฟเฮ็ดจังไดแล้ว มีมวยพร้อมเนี่ย
ทางกู่แก้วเนี่ยบ่ครับ
โอ้ ในกู่แก้วเลยล่ะ วันที่ 21 ล่ะ หมู่พ่อก็สิไปตี พาหลานไปตีสามคน
ครับ มื้อนี้อยู่ไสนี่พ่อนี่
มื้อนี้พ่อบ่ได้ไปไส มื้อนี้ เมื่อวานนี่ปกติไปตีพันหน้าล่ะ เขาเลยย้าย เลยบ่ได้ไป
ครับ ก็คือ
สิแม่นกู่แก้วพุ้นล่ะ กับบ้านดงเย็นพุ้นล่ะ
ชุดเดิมนี่เห็นบ่พ่อ
เออ ซุมลูกหลานสามคนนั่นล่ะ ชุดเดิมเลยล่ะ เอาจังซั่นล่ะเด้อ เข้ามาเชียร์นำเชียร์
ครับพ่อ <laughs> ครับผม ครับ ขอบพระคุณพ่อครับผม
มาอดตาฟังเอาต่อเอฟซีมันเลย
<laughs> บอกให้ได้เวลาจักหน่อยครับผม
เออ เออ
ครับ ถามข่าวๆ พ่อ ครับ
ถามข่าว ถามข่าว มันฮ้อน มันเอาครับพวก
ครับผม เอา
โชคหมานเด้อ มื้ออื่นเด้อ วันจันทร์ก็เด้อ
ครับ ขอบพระคุณครับผม
เออ ศูนย์นี่มันสิบ่ซ้ำติดไว้อยู่ คือบักสองอยู่
โอ้ ขอให้มาคืนสองเนาะพ่อเนาะ ต้องหันไม่เอาค้างอีหลีครับผม 25
สองกับห้า เออ มื้ออื่นบักศูนย์ก็สิซ้ำบ่ สิมันก็สิบ่กอกลอกลงฮู้อยู่บ่
โอ้ ขอให้มาครับผม
ศูนย์ละ
เอา
FC ศูนย์ละมื้อ
ครับพ่อ
พ่อเจอกันไทยเด้อ
เออ
อ๋อนำเชียร์มาพอดี
ฮะ
พ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี
เจอกันไทยพ่อ FC ว่าบ่ยอมแพ้
โอ้ย มันเลือดนักสู้เนาะ
<laughs> แม่นอยู่พ่อ
<laughs>
สู่กันต่อครับผม ครับ
ลาจากตลาดก็มาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อครับขอบพระคุณพ่อครับผมครับสวัสดีครับ
เออให้ FC ถูกหวยเด้อมือเลขเล่าศูนย์จังไดกันเพราะว่ามันติดไว้แล้วละศูนย์
โอ้ครับครับศูนย์ยังไงก็ต้องมาครับผมครับพ่อ
สละสละ
ครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
เอาครับพี่น้องครับผมครับ พ่อให้วิ่งศูนย์นะครับพี่น้องวิ่งศูนย์เน้นล่างกันบนครับ20 30 40 50ครับผม ครับแล้วก็72 73ครับผมเด็กของพ่อมีอยู่6คู่ครับพี่น้องเนาะศูนย์เน้นล่างกันบน7เน้นบนกันล่างครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับ6 พฤษภาคม67ครับขอให้พี่น้องพี่โชคดีโชคหมานเป็นน้ำกันเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ